สวัสดีครับผมช่างนพวัสมรนะครับนี้ผมก็จะพามาดูระบบไฟ Suzuki TS 100 ท่อแซกคันนี้นะครับคันนี้ก็ส่งมานานมากนะครับอยู่กับผม เป็นปีแล้วครับผม ก็ตามหาชุดไฟให้นะครับเพราะว่าผมไม่อยาก ใส่ของเดิมนะครับเพราะว่าของเดิมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนนี้ผมก็ทำการแปลงทำการสร้างชุดไฟขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ยครับอันนี้ผมก็ทำสายขึ้นมา สายเดียวธรรมดาครับ ต่อไปก็อันนี้ผมใส่แค่คอยสตาร์ทอย่างเดียวนะครับ ไปแล้วก็จะใส่คอยแสงเข้าไปนะครับ เนี่ยคอยตัวบนที่ผมใช้นะครับ ของเก่าที่ลูกค้าแปลงมาครับเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ แบบนี้มันใช้ไม่ได้ครับเล่นกันมายับเลยครับดูดิครับ มันใช้ไม่ได้นะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมก็ทำการแปลงให้เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับติดง่ายเบานิ่งๆครับ ของเดิมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ ของเดิม จะเป็นแม่เหล็ก3ก้อนนะครับแล้วก็เป็นคอย3ตัวนะครับ เนี่ยครับ ที่ผมไม่เลือกใช้ไม่เลือกตามของเดิมใส่ก็เพราะว่า เนี่ยครับแม่เหล็ก ปีเนียม มันชอบเสื่อมครับถ้าใครใช้อยู่จะรู้นะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่เส้นหนึ่งที่ไฟขึ้นเยอะ อีกเส้นหนึ่งขึ้นน้อยถ้าเรามีมิเตอร์วัดเราจะรู้นะครับขึ้นเยอะขึ้นน้อยครับมันจะบอกเรามันชอบเสื่อมครับ แล้วก็มันเป็นคอย3ตัวงี้ครับพอเราแปลง CDI มันจะแปลงยากครับผมจะแนะนำว่าแบบนี้ไม่แนะนำให้แปลง CDI ครับเพราะว่า CDI เราจะเอา ของคอย2ก้อนมาใส่คอย3ก้อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งจุดระเบิดมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคอย3ก้อนเราก็ต้องหาคอยที่มันเป็นคอย3ก้อนมาใส่นะครับ เพื่อจะให้มันจุดระเบิดตรง mark แต่ถ้าเราเอาคอย2ก้อนมาแปลงใส่คอย3ก้อนนี่มันจะจุดระเบิดไม่ตรง mark นะครับระบบไฟมันก็จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ และอีกอย่างเป็นแม่เหล็กปีเนียมผมไม่ค่อยแนะนำครับเพราะว่ามันชอบเสื่อมครับ เนี่ยครับประมาณนี้อันนี้ผมก็นี่ครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ หายากเหมือนกันครับกว่าจะได้ให้พอดีรูพอดีทรงมันนะครับ นะครับตอนนี้เครื่องมันก็ติดง่ายๆแล้วครับเดี๋ยวผมจะติดให้ดูครับ เนี่ยครับ ติดง่ายเบานิ่งครับ เร่งขึ้นติดมือดีครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ ดับติดใหม่ก็ติดง่ายครับ ดับติดใหม่ก็ติดง่ายครับเพราะว่าระบบไฟเราสมบูรณ์นะครับที่เราทำได้ทำการแปลงทำการติดตั้งใหม่ครับ เนี่ยครับ ติดใหม่ก็ติดง่ายครับ ดับติดใหม่ก็ติดง่ายครับเนี่ยไม่ต้องเร่งอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับ นิ่งๆครับระบบไฟ เห็นไหมครับ ระบบจุดระเบิดก็ตรง mark นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นิ่งๆครับฟรีเครื่องจุดระเบิดตรง mark ฟรีเครื่องนิ่งครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับติดง่ายฟรีเครื่องนิ่งครับเพราะว่าระบบไฟเราจุดระเบิดเราตรง mark นะครับอันนี้ mark เดิมมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ผมก็ทำการนี่ครับ หาศูนย์ใต้บนแล้วก็ขีด mark ของจานไฟนี่ครับมันก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ ติดง่ายเบานิ่งครับเร่งติดมือครับเดี๋ยวติดโชว์อีกทีครับผม เนี่ยครับ ติดง่ายๆเบานิ่งๆครับ เนี่ยครับติดง่ายเบานิ่งๆเลยครับ รถเก่าๆ ส่วนมากระบบไฟสำคัญที่สุดนะครับคาบูไม่ค่อยเสียครับผมฟันธงได้เลยว่าคาบูไม่เสียนะครับรถ ส่วนมากชอบบอกว่าคาบูเสียกันนะครับ ระบบไฟเนี่ยสำคัญที่สุดครับสำหรับรถเก่าๆ ของเรานะครับ ก็ถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับช่างนพสมอครับผม